คนเราเนี่ยปรบมือข้างเดียวมันไม่ดัง มันต้องตบสองฝ่ายมันถึงจะดัง แล้วบังเอิญว่าไอ้สองฝ่ายเนี่ยดันอยากจะตบกันด้วย ปรากฏว่าเรื่องนี้ อธิบายง่ายๆ มันคือเรื่องหนึ่งหญิงสองชาย เปิดภาพขึ้นมาให้ดูก่อนที่เป็นคลิป ในคลิปนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นคนเจ็บเนี่ยเขาเรียกว่าในแบงค์นะฮะ คุณผู้ชมคนนี้ก็คือในแบงค์คนเจ็บ
มาบ้านจะมาบ้าน
ดับเสียงก่อนฮะทีมงาน ระหว่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ถามว่าในแบงค์เกิดอะไรขึ้น ในแบงค์คนนี้โดนกระทืบ โดยคนกระทืบก็คือคุณเอ็ม แล้วที่เขากระทืบเขาโกรธว่าตัวของคุณแบงค์เนี่ยนะฮะที่ใส่หมวกแดงเนี่ยไปสนิทกับเมียเขาก่อนหน้านี้เคยเตือนแล้วว่าอย่ายุ่งกับเมียข้านะ ซึ่งแบงค์ก็ยอมรับว่าผมจะไม่ยุ่ง แล้วในคลิปนี้เหมือนถามแบงค์หมวกแดงว่าประมาณว่ามึงได้กันใช่ไหมนี่ฮะ ถ้าเป็นท่าน ยังไงไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงเอ็มเนี่ยเป็นคนกระทืบแบงค์หมวกแดงเนี่ยแหละฮะแล้วเอ็มก็ถามว่ามึงได้กันใช่ไหมแล้วฟังคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นเปิดเสียงเลยครับ
พามาส่งบ้านทำไมไม่พาไปบ้าน
มาบ้านแล้วจะมาบ้านแล้ว
แล้วอยู่ๆมาบ้านได้ไงยังไง
ไม่รู้ จะไปเอาของเฉย
แล้วทำท่าไหน
นั่ง ก็ไม่ทำท่าไหนครับ
พูดให้ดีพี่พูดให้ตรงนะผมบอกก่อน
ใครเป็นคนเริ่ม
ก็ด้วยกันแหละ
ทำยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นผมก็ ขาดสติยอมรับว่าขาดสติ ผมก็กินนิดหน่อย
ผมถามว่าใครมีอารมณ์
ไม่รู้ว่า อะไรครับ
ใครมีอารมณ์
ก็มันไม่มีใครมีอารมณ์หรอก
แล้วอยู่ๆจะไปนอนด้วยกันนะ
ก็ไม่ได้มีสองคนไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกัน
อ๋อแล้วขึ้นมานอนด้วยกันได้ไง
ก็คุยกันไปเฉย
คุยว่าแบบไหน
ตามเขาก็เมาผมก็เมานิดหน่อยครับ
แล้ว
ก็เลยบานปลายครับ
นอนบ้านคุณ ใครเป็นคนเริ่ม ใครเป็นคนเริ่ม
ก็ต่างคนต่างคุยกันแหละครับก็เลย
คุยกันแบบไหน
คุยนั่นคุยนี่เรื่องทั่วไป
ส่วนเดียวด้วยมึง เมื่อวานบอกว่าอะไร โกหกไป
พอพอพอแล้วพอแล้วพี่ พอพอพี่พอก่อน พอ
คนเดียวคนเดียว
พอ พอ
แล้วพอแล้วล้มแล้ว
พอพอ
ล้มแล้วชักแล้วมัน
ครับและนี่คือสภาพแบงค์หมวกแดงตอนที่โดนเตะนะฮะแล้วลงไปชักนะฮะหลายคนก็เลยตกใจจากคลิปนี้คนที่เตะก็คือนายเอ็มเสื้อดำ
คนตลาดออกมาแล้วพี่
คุณผู้ชมคงได้ฟังบทสนทนาตั้งแต่ตอนต้นย้ำนะฮะการใช้ความรุนแรงยังไงก็ผิดแต่ที่น่าสนใจก็คือเหมือนกับทางด้านของคนที่เตะเนี่ยก็คือนายเอ็มเนี่ยเสื้อดำเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีการพยายามสอบถามทางด้านในแบงค์หมวกแดงประมาณว่า ด้วยความเคารพได้ยินใช่ไหมท่าไหนใครเริ่มก่อนและยังไงใครมีอารมณ์เป็นท่านท่านกล้าตอบไหมฮะผัวเขาถามเราเนี่ยว่าเราเนี่ยไปยุ่งกับเมียเขาแล้วใครเริ่มก่อนใครมีอารมณ์ปรากฏว่าทางด้านคนเจ็บก็คือในแบงค์หมวกแดงก็นั่งเอากลับไปตอนหัวเทปหน่อยสิตอนที่เขาถามกันน่ะ กลับไปตอนหัวเทปใหม่ในคลิปเนี่ยเห็นไหมฮะปรากฏเจ้าตัวก็บอกต่างฝ่ายต่างเริ่ม นั่งคุยกันแล้วหลังจากนั้นพอช็อตตอนเตะกลับไปตอนเตะต่อได้เลยคุณผู้ชมฮะเอาช็อตตอนชักเนี่ยฮะแล้วเหมือนเพื่อนก็ตกใจบอกเฮ้ยตายแล้วไอ้แบงค์หมวกแดงมันชักเปิดเสียงขึ้นมาสิเปิดขึ้นมาเนี่ยชักฮะ
พอแล้วพอแล้วพี่
เดี๋ยวลองดูภาพตอนชักเอาตอนร่วงเลยมันมีตอนร่วง เห็นใช่ไหมฮะมันจะอยู่นอกเฟรมมือถือพอดีจะเห็นนิดเดียวฮะตอนลงไปชักล่าสุดคุณผู้ชมครับเราไปเจอตัดภาพไปหาเอ็มเลยเอ็มชุดดำที่เตะแบงค์หมวกแดงก็ถามบอกเอ็มเกิดอะไรขึ้นทำไมเอ็มถึงไปทำร้ายแบงค์หมวกแดงขนาดนี้ คุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางฝั่งของเอ็มเนี่ยเขาก็เล่าให้เราฟังบอกจุดที่นัดเคลียร์ใจกันเนี่ยคือลานจอดรถตลาดบางบัวทองง่ายๆเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนครับทางฝั่งเอ็มเสื้อดำเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นเพราะก่อนหน้านี้แบงค์เนี่ยไปยุ่งกับเมียผมผมจับได้ครั้งที่หนึ่งแล้วเตือนแล้วว่าอย่ามายุ่งกับเมียผมจนก่อนจะฉลองจิงกาเบลคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าในแบงค์หมวกแดงไปรับเมียผมแล้วก็พาเมียผมไปกินเบียร์แล้วก็วันที่ 28 เขาก็ยอมรับว่าเขามีอะไรกับเมียผมแล้วเขาอ้างว่าสมยอมเหตุการณ์ทั้งหมดยอมรับเนี่ยนะฮะว่าตัวเองเนี่ยเจ็บปวดหัวใจมากกลับไปที่คลิปเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเราก็ถามบอกพี่เอ็มแล้วพี่ไปเตะเขาเนี่ยในคลิปเนี่ยทางด้านแบงค์หมวกแดงเนี่ยภาพตอนที่ชักเนี่ยเขาตายหรือเปล่าปรากฏในเอ็มบอกมันไม่ได้ตายหรอกครับมันลงไปชักประมาณ3นาทีครับหลังจากนั้นมันก็ฟื้นกลับขึ้นมาเป็นปกติเอาเป็นว่าผมต่างหากก็คือทางฝั่งของพี่เอ็มผมนี่เจ็บปวดใจมากเมียผมไปยุ่งกับเขา เจ้าตัวบอกคับแค้นใจถึงขนาดไหนไหมฮะระหว่างทางที่จะไปหาไอ้แบงค์หมวกแดงเนี่ยขับรถไปตัวเองนั่งร้องไห้ตลอดทางแล้วก็คิดถึงกรณีเมียไปกินเบียร์กับมันเมียไปได้กับมันสุดท้ายถามบอกแล้วพี่จบยังไงในเมื่อแบงค์หมวกแดงเขาก็ไม่ตายตกลงกันบอกเอางี้ต่อไปมึงอย่ายุ่งกับเมียกูอีก คือเรื่องนี้นะเห็นใจเอ็มเหมือนกันนะแต่ไม่ได้สนับสนุนให้เอ็มใช้ความรุนแรง มีคนเนี่ยถามเข้ามาว่า ทำไมไม่สั่งสอนเมียตัวเองบ้าง เรื่องแบบนี้ปรบมือข้างเดียวไม่ดังเพราะเมียของเอ็มก็ดันไปกินเบียร์กับเขาแล้วเคยเตือนเมียครั้งที่หนึ่งแต่เมียยังไปอีก แต่เอาแหละเขาบอกว่าวันนี้จบเคลียร์กันจบแล้วแบงค์หมวกแดงบอกก็จะไม่ยุ่งกับเมียผมอีกส่วนผมเองก็จะไม่ทำร้ายเขาอีกเราต่างคนต่างจะทำงาน ฟังเสียงเอ็มให้สัมภาษณ์ก่อนฮะ
แต่ว่าที่มาคุยแล้วเขาก็ไม่ยอมรับ เขาจะโทษประมาณว่าฝ่ายผู้หญิงสมยอมประมาณนั้นคือ ทั้งที่ว่าฝ่ายชายเป็นคนพาไปบ้านทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จะพูดว่าผู้หญิงเป็นฝ่ายเริ่มอะไรผมก็เลยเริ่มมีการโมโห
เราก็เลยไม่พอใจ
ใช่แล้วคือผมก็เลยถามว่าพี่จะให้ผมคุยกับเมียหรือว่าพี่จะให้ผมกระทืบพี่อะไรประมาณเนี้ย
หมายถึงตัวผู้ชายก็มี
เขาก็ เขา
ครอบครัวอยู่แล้ว
ใช่ครับลูกยังเล็กอยู่ประมาณนั้น
อ๋อ
ใช่เขาก็ไม่อยากให้ผมรับรู้เขาก็เลยยอมที่ว่าเขาจะให้ผมกระทืบประมาณนั้น
ถ้าเรากระทืบแล้วเราจะไม่บอกครอบครัวเขาเขาจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันในครอบครัว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็พูดว่าประมาณว่าคือผมกระทืบมันไม่เจ็บเข้าความรู้สึกผมที่ผมโดนหรอกประมาณนั้น แล้วหลังจากคลิปที่เขาชักประมาณแค่3 นาทีเขาก็มีสติทุกอย่างเขาปกติทุกอย่างพี่ใช่เขา
นี่คือหัวอกของทางด้านเอ็มนะฮะคุณผู้ชมครับยืนยันว่าผมก็เจ็บปวดเหมือนกันเพราะเมียผมเนี่ยเหมือนกับไปได้เสียกับเขาล่าสุดนะฮะวันนี้เอ็มต่อโทรศัพท์ไปหาแบงค์เลยแล้วก็จะให้ผู้สื่อข่าวฟังเลยเพราะว่าตัวของแบงค์นะฮะแบงค์หมวกแดงเนี่ยที่ผมเรียกเนี่ยนะฮะเขายอมรับว่าเรื่องนี้เขาไม่ถือโทษโกรธพี่เอ็มนะฮะแล้วเขาก็ยอมรับผิดทุกอย่างปรากฏว่าพี่แบงค์หมวกแดงก็มีเมียแล้วนะฮะแล้วก็มีลูกแล้วด้วย โหเข้าใจหัวอกพี่เอ็มเลยแต่พี่เอ็มต้องสอนเมียตัวเองบ้างนะครับพี่เอ็มครับเพราะเรื่องนี้พี่เอ็มก็ให้อภัยผู้หญิงนะมันกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้คือต้นเรื่องหรือเปล่าที่ทำให้เอ็มกับแบงค์ทะเลาะกันส่วนแบงค์ก็ประกาศจะไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนนี้อีกแล้วส่วนพี่เอ็มก็จะกลับไปคืนดีกับผู้หญิงคนนี้แล้วลืมอดีตกลับมารักกันใหม่โหพี่เอ็มนี่เป็นผู้ชายที่ใจแบบสุดยอดเลยมีเสียงของแบงค์ขอโทษพี่เอ็มที่ไปยุ่งกับเมียเขาแล้วก็ขอโอกาสปรับปรุงตัวเพราะแบงค์หมวกแดงก็มีลูกเล็กฮะ
ผมก็ขอโทษพี่พี่ก็ขอโทษผมอะไร ก็ลงตัวหมดแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไรกันแล้ว
เห็นบอกว่ามันมีการเลือกระหว่างที่จะเปิดเผยเรื่องราวให้ครอบครัวรู้กับการ ถูกกระทำอันนี้จริงไหม
จริงครับจริง
ทำไมเราถึงเลือกแบบนั้นน่ะ
ก็ไม่อยากมีปัญหา ผมก็ ลูกคนเล็กอยู่นะ อยากจบไปครับไม่มีปัญหาอะไรผมก็ไม่ได้เจ็บอะไรครับใช่ก็ไม่เหมาะสมครับแล้วก็ไม่ควรทำแบบนี้ด้วย ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับครอบครัวเขาครับอะไรประมาณนั้น
ซึ่งเราก็ยอมรับว่าเราเองมีครอบครัวอยู่แล้วจริงๆ
ใช่ครับยอมรับครับยอมรับกับพี่เขาเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมครับแล้วพี่เอ็มเนี่ยเปิดภาพพี่เอ็มเนี่ยขวามือคือพี่เอ็มนะฮะคนที่เตะคู่กันกับคลิปหน่อยได้ไหมปรากฏว่าพี่เอ็มเนี่ยตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะเลือกสั่งสอนเนี่ยพี่เอ็มก็ยังบอกกับแบงค์หมวกแดงด้วยนะฮะว่าคือมึงต้องบอกเมียมึงด้วยนะว่ามึงน่ะมายุ่งกับเมียกูเพื่อให้เมียของแบงค์หมวกแดงได้รับรู้สุดท้ายก็เป็นไปตามที่แบงค์คุยทางโทรศัพท์แบงค์ยอมรับยอมเล่าเรื่องว่าแอบไปยุ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งให้เมียฟังเหมือนจะให้เมียตัวเองต่อไปนี้จะได้ตรวจสอบแบงค์หมวกแดงด้วยว่าอย่าทะเลถลายอีกอ้าวแต่เรื่องนี้ไม่ได้ฆ่ากันนะฮะเพราะพี่เอ็มเขาเลือกที่จะสั่งสอนแล้วก็กลับไปคืนดีให้อภัยคนรักตัวเองส่วนแบงก์ก็เลิกที่จะยุ่งกับผู้หญิงคนนี้แล้วกลับไปหาเมียกับลูก